รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรชวนผู้ปกครองมารับชมด้วยกันนะจ๊ะ FIN FROG Thailand เสนอ
ก็กูตกได้มาสองตัว เออเพราะกูจะเอาปลานิลใส่บ่อ หาปลาบ่อ
ตัวแรกครับวันนี้นะ ปลาช่อนบ้านแพ้วนี่ เดี๋ยวติดตามตัวต่อไปแล้วกันนะเหยื่อยางค่ายฟินนี่ข้างทางไว้ใจได้ วันนี้รถเยอะมากเลย ไปลุยตัวต่อไปครับหาตามหามัน ตัวนี้ มาน้อยแต่มานะ
เต็มเลยว่ะ
มือไม่ถึง ทีหลังอะ ถ้าอ่อนอย่างเงี้ยอย่าตีเข้าใจอะไอ้เหี้ยนานๆปลาแม่งจะกัดสักตัวหนึ่งเว้ยตัวนี้โลฝ่าทำหลุดไปอีก โอ้ กระจอกบอกเจ๋ง
จริงช็อกเกอร์ นั่นน่ะ อุ้ยโถมึงแม่งไม่เชื่อกู ลงลึกแล้ว
เอาทำอะไร
ปล่อยไปเถอะ
ย่างไหม
แม่ปล่อยเถอะตัวเดียว
เผา เฮ้ยเยอะนะ เนื้อเยอะเลยเนี่ย โอ้โหเหี้ยไม่งสามไอ้สัตว์ดูดิ อุ้ย โอ้ทุ่มเลย
ไซโลมากันเลยทีเดียวเชียวไงนิวมาจากนรกสีส้ม เหยื่อเก่าแต่เก่าอยู่เสมอนี่ครับ สุดยอด ปลาช่อนมันแพ้ว ไว้ใจได้เลยเหยื่อยางอ่ะ คายฟิน มีไว้ ไม่อดตาย
เรียบร้อยครับบ่ายๆครับท่านผู้ชมนี่จัดไปอีกหนึ่งตัวครับจวดๆสีเขียว แม่งโคตรดุอ่ะแม่งกระโดดกัดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งทนไม่ไหวอ่ะแม่งเห็นเหยื่อฟินมากัดเลย ตัวนี้ดุจัดเลย ไปจัดไปจวดๆสีเขียว มีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะนี่แน่นๆ2 เล่ม ไอ้เหี้ย ใช่เหรอวะ แตกนอกตลอดนี่หว่า ใช่เหรอวะไอ้สัส ว่าใช่ไหม ไอ้เหี้ย
แตกนอกเหรอะ
แตกนอกตลอดเลย
แตกนอกตลอดเลยแต่เมียท้อง
แตกปากตลอดแตกหน้าแตกใส่หน้าอย่างงี้
อืมแต่ท้อง ท้องได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย ท้องสองคนด้วยกันยุ่งเลย
ใครอีกอะ
เฮ้ยโจพูดไปเดี๋ยวเมียคิดมาก หยอกหยอก เหยื่อไอออฟติดชิบหายแล้วสายน้ำไม่มี ต้องลงน้ำแย่ อ้าวรอเฮียอะไรไปสิ
โอ้ยเหลือชุดสุดท้ายด้วยกิฟก็ตัวสุดท้าย
กูไม่มีแล้ว กูก็เหลืออันเดียว
สายหน้าก็
ไอ้เฮีย
คืบสุดท้าย
กิฟกับสายหน้าต้องเข้าแล้วครับ จริง ไปดิไปสัตว์ ติดตรงไหนวะเหยื่ออะไรอะเหยื่ออะไร
ตัวเฮีย
ตัวเฮีย <laughs> อีกหลายปี เดี๋ยวหลุดมั่งเดี๋ยวเหยื่อติดเดี๋ยวขาด โอ้ไปดีฟ่า รำคาญจักรจี้แล้ว
ไม่รู้
คุยหมดแล้ว
ใช่แล้วไอ้เหี้ย
อู้รูดอุ้ย ก็ สวยๆ มือสองสวยๆก็หนัก3-50 พัน แต่ว่ามันต้องแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้จริงๆอ่ะ ค่าส่งเราไปซื้อแป๊บก็ประมาณ80 บาท
คือเป็นตำรวจป้อม
เรียบร้อยครับนี่
ตำรวจป้อมเขารู้จักเหรอครับ
อะไรวะ
ตำรวจป้อมไง
ตำรวจป้อมก็มาไอ้สัตว์ เคลียร์ตั๋วอยู่
ก็เนี่ย
ไอ้เหี้ยปลาเปิดไม่ตกแล้วมั้งจะกัดแต่ปลา ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เหยื่ออะไรอะ
ลืมเลยอะไรวะเนี่ย อะไรวะลูกยอ
ไม่มีครับ
ลูกยอฟินสีแดง
ไม่ใช่ถ้าเกิดเขาจะเอา
เป็นไงลุง สุดยอดไหม
กี่ตัวพี่ต้องถามว่ามีกี่ตัว
ยอด สุดยอดลุงบอก
เพราะ ตอนนี้พี่เอาแบ่งไอ้เบอร์ที่
ไอช่อน ก็เป่าด้วยนะผลงานเหยื่อยางไข่ฟิน
เขาแบ่งไว้ให้แล้ว
กัด3 ทีอ่ะ2-3 ทีอ่ะโคตรโหดเลยนี่ แน่นๆ2 เล่ม ไปเคลียร์ตำรวจต่อไอ้สัตว์ แม่งรอเลยไอ้สัตว์
ใช่อุ้ย
แก้มคอ
อุ้ยหลุด
มาครับเล่นเกมกันนะครับเกมนี้
เอาแม่งเลยเดี๋ยวเอาแม่งเลยเอาแม่งดิบๆเลย
เอาใคร
เอาใคร
ไอเอกเหรอ
เหี้ยเนี่ย
ไอ้มาสี่คนไอ้ชวนตะกล้องเล่นตะกล้องไม่เล่นไอ้นี่คาใจอ้าวเกมนี้ชื่อว่าเกมมันคือแป้งนะครับทุกคนรู้นะว่านี้มันคือแป้งนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับแต่ผมมองว่ายังไงมันก็คือแป้ง
เออมันก็แป้งอ่ะ
นะครับเป็นเกมหลบแป้งหลบไข่นะครับก็คือวิธีเล่นนะครับผมจะให้สมมุตินะก๊อฟน้องออฟเล่นก่อน ผมให้น้องก๊อฟเนี่ย ปล่อยลงมานะครับให้น้องออฟโยกหลบ ภายใน10 วินาทีนะครับถ้าโยกหลบได้คือรอดไม่โดนแป้งนะครับรอดจากแป้งไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปรอไข่ต่อหลบคนละ2 ที มีเวลาครั้งละ10 วินาทีกูเล่นด้วย
กระโดดเลยดีกว่า
ก็ <laughs> ถ้ามึงรอดแป้งมึงอาจจะโดนไข่หรือถ้ามึงรอดทั้งคู่เลยก็ถือว่ามึงเชิงมวยมึงดี
มันถอดเสื้อมา
อ๋อแบบ
ไอ้นี่ไอออฟ
เฮ้ยไง
แต่ต้องปิดตานะ
อ้าว
ต้องปิดตาต้องปิดตา
ก็ไม่เห็นนะดิ
อ่ะอย่างนี้อย่างยกตัวอย่างเงี้ยไอออฟหลบอย่างเงี้ยหลบไม่โดนอย่างเงี้ยหลบไม่โดน อย่างเงี้ยคือไม่โดนอย่างเงี้ยคือไม่โดนแต่คือต้องปิดตาไง เข้าใจปะ
อ๋อ
<laughs> ต้องปิดตามีเวลาคนละ10 วินาทีนะครับมีแป้ง1 รอบไข่1 รอบไปรอดูครับว่าใครจะโดนอะไรบ้างนะครับจากเท่าที่ผมเล่นเกมนี้มาผมมีเทคนิคอยู่นิดนึงแต่ผมไม่บอก นะครับ ไป
เฮ้ยสอง
วิสัตว์เข้าตา
สงครามไอ้เหี้ย เฮ้ยเจ็บปะเนี่ย
เข้าตาเหี้ย
เฮ้ยเจ็บ เฮ้ยเป็นถุง มันยกหลบได้ปะ
ได้แหละ
ไม่ใช่เอายังเนี่ย
ยังกำลังจะบอกแป๊บนึงนะ เริ่ม
เอา
ไป รอโดนแป้งเลย
ยกกูยกปล่อยไปแค่นี้เฉย
ไอ้ที่หลบมันเหมือนระแวงเหมือนใครจะตบอ่ะ
นั่นน่ะ10 วิ10 วิอันไหน
นี่ไงวิเนี่ย
อ๋อ10 120เอาเลยปิดตาปิดตา
เอาแล้วบอกกูด้วยนะ
เฮ้ยปิดไม่ดี
เอาจ๊อบ
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไอ้ผ้าเข้าตาผ้ามันย่นเอาแล้วบอก
เอา
10ยัง เฮ้ย10ยังเนี่ย
เริ่ม21
ไหน
นี่
แล้ว
เกินไปแล้ว
โดนใช่ไหมเนี่ย
โดนดิ
นี่ กองมวยโคตรดีเลย
ไอ้เหี้ยหลบได้หลายที
เอาตามันมั่ง
เกือบรอดแล้วนี่หลบได้หลายทีเมื่อกี้
ฟ้าขนาดนี้
เห็นป่ะเอาดี
ไม่เห็น อุ้ยสัตว์
เห็นปะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาแล้วบอกนะ โดนแล้ว
ฮะ
เอาแล้วบอกนะ เอายัง
เอา
เฮ้ย ไอ้สัตว์
หวย
ต้องไม่หมุนนึกว่าไม่โดน เรียบร้อยแป้งนี้โดนรวบเลย
โดนสาม
นอบเริ่มนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอีก3 วิเฮ้ย เฮ้ยอย่าเอาไม่โดนหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเฮีย
ใช่เหรอ เอ้า
ไอ้เหี้ยไม่โดน
รอด โดนแป้งเดียว
เฮ้ยเก่งว่ะ
เดี๋ยวเริ่มที่ศูนย์นะ
เออ วอร์มเอาแล้วบอก
เริ่ม
เอาดิ หมดยัง
หมดเวลา
เฮียกู มันโดนหน้าไง
มึงปิดตาดิ
เดี๋ยวดังหัก
เอาแล้วนะ
ใครบอกเอาอะ
ไอ้ออฟ
เริ่ม
หมดยัง3 วิ คุยมึงเล่นงี้ก็ไม่โดนเลยไอ้เหี้ยมึงนี่กูจะบอกให้นะไม่มีทางโดนหรอก
ฮะ ทำไมอะ
มึงนั่งตะแคงอ่ะ
มึงนั่งตะแคงยังไงก็ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยเอาไงแม่งรู้มาก
อะไรวะ
มึงดูว่าไข่มันอยู่อย่างเงี้ยมึงลองนั่งตะแคงดิ นั่งตะแคงหาทางนู้นดิ ดูดิไข่มันก็ไม่โดนหรอก
อ่า
โยกซ้ายโยกขวาหลบได้มึงจะตะแคงหนีดิ เอานับใหม่ขี้โกงไอ้เหี้ยนี่โดนมึงเอาให้โดนไอ้สัตว์ อ๋อพูดนะ
เริ่ม
เรียบร้อยไป
ฮะ อะไรวะ
จะหมดอยู่แล้วด้วย
เนี่ยถ้าเกิดมึงโยกซ้ายไปเมื่อกี้นะรอดเลยกู
รอด มา
เสือกกลับมาขวา
บอกดูกล้องเอายัง
เอายังหลับตา หลับตาหลับตา ทาแป้งหน่อย นี่เหมือนในนี่เลยว่ะผีน้อยเพื่อนรักอะ
ลืมอะไรบ้างมีไข่10 กว่าใบนะ
ไหนโดนแล้วก็เอา
เดี๋ยว
เอาแค่นี้ ปะแป้งหน่อย นี่เลยเทปหมดแล้วเนี่ย
แล้วไงไอ้นี่แพ้ไอ้นี่ทั้งไข่ทั้งแป้งเลยนะครับเดี๋ยวพอ
เอา ไอ้แป้งเฮ้ย
ไข่ก่อน
ไข่ก่อนแล้วก็ชุบแป้ง
แป้งแล้วก็โปะแล้วไข่ที
ใช่
แล้วก็
แล้วก็พลิกลงทะได้เลย
พริก ทอดแดก
เอาไข่เคลือบๆไปก่อนไข่อุ้ยไหล
พรุ่งนี้แดกอะไรอยู่วะ มากหน้า
แบ่งกันในนั้นเล่นป่ะไข่เรียบเลย
เดี๋ยว ทำอะไรกล้วยอ่ะ
ใจเย็นดิ
เข้าหู
ใจเย็นดินอนมึงอย่าตะแคงดิตะแคงมันยิ่งเข้า
เข้าหู
มึงดอก
ครับ ครับ ไม่ได้เข้าหูเดียวด้วยไอ้ได้เข้าจมูก
มึงนอน
แมสมันตันแมสตัน โอ้เยี่ยมเข้าแมสหายใจไม่ได้
แม่เก็บไว้ก่อน
ไม่นะเดี๋ยว อีกอันนึง
นี่ทอดเลย
แต่แป้งมันเข้าจมูกมันไอ้นี่ เฮ้ยไข่ไม่หมดอีกเหรอ อุ๊ย
อะไร
เข้าตา
โอ้โหเรื่องเยอะชิบหายเลย
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ อะไรเนี่ย
เอาดิ เอา ไอสัตว์
เงยหน้ามาดิถุยมันก็ไม่ลงหน้านี่
เข้าหู โอ้โห อย่า จะใส่เข้าไปทำไมวะเนี่ยในรูหูอะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โถ่เอ้ย ตรงที่ทาเยอะแยะ
โอ้ยเย็ดมานี่หูล่องมรสุม อุ้ยไหลลงไป
โอ้โหถึงได้120,000กูแล้ว
อะไรวิก จวดๆสีขาวครับ เต็มคอเลยนี่ไซส์เกือบโล ครับยังไงฝากผลงานเหยื่อยางค่ายฟินด้วยครับ
เนี่ยครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมตัวเดิมตั้งแต่เมื่อเช้า หลังจากที่ติดนู่นติดนี่ขาดมั่งอะไรมั่งนี่ครับ ตัวที่สองก็มาถึง ต้องโดนให้เละเทะก่อนถึงจะกิน เนี่ยครับ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอชุ่มฉ่ำกันไปเลยกันเลยทีเดียวเชียว ลิ้นพันกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราตามดูกันดีกว่าว่าเราจะเปียกหรือว่า จะยังไง